สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ วันนี้เรามาพบกับตุลา family นะคะ วันนี้เราพาน้องๆออกมาเดินนะคะ
เฮ้ย ดูมาดูมา
ไปพุ่นไปพุ่นไปพุ่น
ไป ไปมา
อันนี้แม่วันดีกับน้องตุลานะคะ ย่างไปกระถาลูกไปค่ะคุณ พี่มีนาเดินกับพ่อนะคะ
ไป ไปยังน้ำคนไปใส่ลงแล่น ไปใส่กันแล่นไป
ไปเลยไปเลย
ไป
มาตุลามา
ไปรับ
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยเอานี่นะ เอาที่หันแล้วสั่นไปยอมไป เอาเนี่ยเอาเนี่ยดีฮะเอา มันดี หยุด
จะพาไปบริเวณวัดนะคะ วันนี้
เดี๋ยวมัน
ดูหน่อยๆฟ้าวฟ้าวฟ้าวไปพุ่นอย่าแวทั้งพี่แวไปทั้งพุ่น ออกกำลังกาย ย่างอ้อมบ้านค่ะ เพราะไปอีกถนนข้างหน้าไปไม่ได้นะคะรถเยอะมากเลย พาไปย่างเลนค่ะ
ตอนไหนจะสิออก ดู โต โต ตอนไหนจะสิออก บอกจากข้างว่าไงว่า
<laughs> ตัวหน่อยวุ่นวาย
เดี๋ยวดีเฮ้ยไปมา
แบ่งห่วงน้องนะคะกินหญ้ากินกล้วยก็ห่วงน้อง
อย่าไปอีก ก้อนหินนี่มันที่คาทางไหนที่มันเดิน เฮ้ยดีฮะมา มาดิ โอ้ยเนี่ยตัวคนนั้นอยู่สร้าง เฮ้ยนี่
ตัวหน่อยกินบ่เป็นนะคะ แต่วุ่นวายค่ะ กินบ่เป็นค่ะ แต่วุ่นวายกับเขาเหลือเกิน ไปกวนพี่แล้วค่ะ วันนี้พาเดินออกนอกสถานที่นะคะ ออกกำลังกายค่ะ วันนี้มีพ่อมาช่วยนะคะ ก็เลยเอาออก3ตัวได้นะคะ ปกติค่ะควานเล็กจะสลับออก คนละครั้งนะคะ วันนี้มีโอกาสดีค่ะ เดี๋ยวออกมา3ตัวเลย
我แจกให้ซื้อเขาที่เรื่องของ
ซึ่งแล้วเขามันถึงเกาะอยู่แล้ว
บ่ไหวฮะ มามามา มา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 
แม่ก็หวงหญ้าเหลือเกิน
มามา
หวงแต่หญ้า
มา
<laughs> กินก้อย <laughs> พ่อปอกอ้อยให้กิน
มา
ตัวน้อยๆค่ะ โอ้ย
พ่อชื่อหลุดพ่อ
เบิ่งกวนเขา เบิ่งกวนเขา
ยังไงแต่ก็ซื้อของอะไรอย่างนั้น
กินบ่เป็นก็กวนเขา
ข้าหนองหาไม่กี่หมดเลย
หุ่นคนไทยมาแล้ว
ถ่ายมาแล้วถ่ายมาแล้ว
ของไฟที่ของมัน
บ่ได้ล่างเกียร์หัวไม่ได้ขี้เกียจ
มาโทษแดงตัวที่หลังเลย
สิดึงแม่ไปใส่นั้น กินเป็นตีนั้น
เบดมา
ฮะ
วันดีเบด
สิดึงแม่ไปใส่
โอ้โหดีจะได้เอาอะไรอยากให้เขาเนี่ยมา
บ่ให้
เอาบุดู
หวงหญ้า
เอาดิฮะมาลองเอา
งาน
ปะมึงแค่อันนี้เอา
หวงหญ้าบ่ยอมให้ลูก เบิ่งเบิ่งเบิ่งหวงหญ้าค่ะ
กินน้ำมันเอาดินะ
เดี๋ยวเอาอ้อยให้น้อง ให้แม่นะคะ ให้น้องกับ
มาแล้ว
ให้ลูกนะคะ เอาอ้อยให้ลูก บ่ยอมให้หวงนะคะ แม่วันดี ตุลากินหยังก็กินใบไม้เลยเดี๋ยวนั้นฮะ คุณค้าหน่อยค้าหน่อย วันนี้ออกกำลังกายนอกสถานที่ มาเดินเล่นนะคะ วันนี้มาเดินเล่น
ไปหน่อย
พักก่อนจะก้าวค่ะ
โอ้ กินอีกละไป ไปด่าอีกหน่อยนึงไปวันนี้ไป หน่อยนึง
เบิ่ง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 ค่ะ
เดินหน้าหน่อยนึง พอพอพอ
ตัวน้อยๆกับวนซ้ายวนขวาแต่สิเฮ็ดอีหยัง
ไปละกัน
พาเดินออกกำลังกายนะคะ พายางนี่เดินวัดเสมอนี่
โอ้ยไม่ได้
เป่าน้ำนองเป่าน้ำนอง
ไปไหนนะเอา
พามาหายางเล่นค่ะในเดินวัดจังค่อยกว้างดีนะคะ สำรวจพื้นที่วัด
ไปเถอะ เอา ไปยังไง
พื้นที่เรามันไม่มีป่านะคะ
เอา
เราก็พาเดินสถานที่วัดตามโรงเรียนบ้างนะคะ ส่งเสียงอีก
บอกไปว่า
รถหน่อยผู้ใดล่ะนั่นอยู่กลางเดิน อ้าวเดินออกกำลังกายนะคะ พี่มีหน้ากับย่านแต่ว่าท่านน้องค่ะ วนแต่กับน้อง
เฮ้ยดูหนีมีบอลลบหลาย ดูว่า
ควรถ่ายไปใส่มากควรถ่าย
ว่านไปซื้อต้นทุเรียน
เดินออกกำลังกายก่อน วันนี้ได้ออก3ตัวพร้อมกันนะคะ หลังจากออกไปเดินเสร็จก็จะเอาน้องมาปล่อยเล่นก่อนนะคะ ถึงจะเอาเข้าคอก ส่งแม่เข้าคอกแล้วก็จะปล่อยตัวน้อยออกมาเล่นนะคะ
เออที่ เรื่องไม่ได้
มีหน้ามีหน้า
ถอยถอยมือมาแล้วมาแล้วเฮ้ย
ปิดประตูบ้านเด้อสิเข้าประตูบ้านได้นั่น
จับเลยดิ
เบิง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 พี่น้องแหม่
เงียบไปเนาะ
โอ้ยเข้าบ้านอีกละ ออกมา
ถอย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 
มีนา
ถอย
เอามาใส่ออกเนี่ย
บอกแล้ว ท่านไหนจอยมันจอยได้ที่ไหน
เผลอบ่ได้ค่ะพาน้องเข้าบ้านอีกแล้วค่ะ
ถ่ายก็มาจอด
สวัสดีนะคะ ทุกท่านค่ะ เบิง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 ค่ะ
เฮ้ยรับมาเนี่ย มามามานี่นะมา
มีหน้าปล้นบ้านอีกแล้วค่ะปล้นบ้านเอาหาแนวกินอีกแล้วค่ะ
มามา
มามามาออกมาบ่มีกล้วยมื้อนี้บ่มีกล้วยกล้วยเบิดแล้ว
หมดแล้วนั่น
กล้วยหมดแล้วกล้วยหมดแล้วมื้อนี้
เนี่ยเอา
โอ้ย พาน้องเล่นทรายพุ่น ปรึกษากันอยู่ผู้ใดน้อสิไปทางใดดีน้อก็ว่าพี่น้อง
เอาเฮ้ย
ปรึกษากันก่อนสิไปไสดีสิไปไสดี
เอาไม่เอา ไงเลย วันนี้ยอมมาเขาใจ เอามาเอามามาดิมา มา ได้ขอเบิ้งเอา
ปล่อยให้เล่นทรายก่อนนะคะ
มาแล้ว
ตื่นอย่างมีหน้า เสียงหมาบ่ วันนี้ปล่อยให้ออกมาเล่นข้างนอก3ตัวเลยนะคะ เล่นดินทรายก่อนค่ะ
เป็นแบบก็ได้ ออกไปย่าง
หลังจากพาเดินเสร็จก็เอาออกมาเล่นทรายก่อนนะคะถึงจะเอาเข้าคอกต่อนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะวันนี้ เราพาน้องออกไปเดินเสร็จแล้วก็เอามาให้เล่นทรายก่อนนะคะ เฮ้ย แม่อยู่น้ำบกาดื้อทั้งสองเลยค่ะ ทั้งพี่ทั้งน้องนะคะวันนี้ปล่อยพี่แม่วันดีออกมาด้วยนะคะนิ่งทั้งสองค่ะ บกากระตุกกระติกเลยถ้าอยู่สองโตนี่โอ้ยเอาบ่หวาดบ่ไหว วันนี้ปล่อยแม่ออกมาด้วยนะคะทำเป็นนิ่งทั้งสามตัวเลยนะคะสองตัวเลยนะคะ
คุณยายนะคุณพอดี แม่เลย เอาไปเลี้ยงแม่แม่กัน
นี่นี่ นี่ ทำเหมือนพี่นะคะเรียนแบบพี่นะคะเอาเอาเอา แปะแปะ ทำเหมือนพี่นะคะเลียนแบบพี่ค่ะ ก่อนจะปล่อยเข้าคอกนะคะปล่อยให้เล่นก่อน ให้คอกแห้งก่อนนะคะถึงจะเอาเข้าคอก ไม่ไม่ด้วยนั่นไม่ ผู้สาวขาเหียน ผู้สาวขาเหียนไปหาพี่มีนาไปผู้สาวขาเหียน
ไปละไปไป โอ้
โอ้โอ้โอ้
ดี
โอ้โอ้อย่ามาอย่ามาอย่ามาถนนถนน ขึ้นไปขึ้น ตุลา
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย โอ้ย
ผู้สาวขาเหียนเนาะ แหมมือหน่อยๆกำลังเฮ็ดคือพี่
พี่สอน
พี่สอนเฮ็ดเด้เฮ็ดตามพี่เลียนแบบพี่อยู่ ผู้สาวขาเหียน ว่า อย่ามาอย่ามา อย่ามา ลัดถนนไว้เด้อท้ายลัดถนนไว้
ไปนะเบิ้ง
มีนา ดูเห็นน้องไปก็ไปด้วยนะคะห่วงน้องค่ะ
มามาหลังมามา
พออื่นแล้วพออื่นแล้ว
มา ไปไปเฮ้ยโอ้ เฮ้ย
เอาหญ้าไปพร้อมเอาหญ้าไปกินพร้อมไป
เออ
ตุลามาพี่มาพี่
เออเออ เดี๋ยวล้างเลยยางมาพี่ห้อง มาเนี่ยถอย
เบิงเบิงเบิงน้องบ่เขากับบ่ย่อมเขานะคะ
มา ยาง
วนไอ้ตัวน้อยๆนี่ก็ไปตีล่ะ
ไปนี่แล้วคนมา
ไปไปไปเอาน้องไปมีนา
กอดล็อกไว้
ถอย
มีนาเอาน้องไป
มา
เบิงเบิงเบิงตัวหน่อย
มาถอยมาถอย
สำรวจพื้นที่อยู่ค่ะ
มาหัวหน้าห่วย
แน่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 ถอยทำแม่ถอยทำแม่ ตุลา
มาเร็ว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 
มาเร็วถอย
พี่เอิญแล้วพี่เอิญแล้วไปหาพี่เร็ว
ถอย ถอย
คุณแม่พี่เอิญแล้วแม่
ร้าน
ขาหน่อยขาหน่อย
มา นี่นะ เอาของไปเถอะ มาไปแล้ว มา
แม่มีนา
มาที่ห้องถอย ดีเฮ้ย
ปล่อยให้เล่นบ่เล่นแล้วเขาเอาเขาคอกด้วยเนี่ย
มา ดีเฮ้ย ดีไม่ดีเขาว่าไปมาเนี่ยเอออย่ายิง ฟัดเรา มา เออดีแล้วไปเขา เออ
ออกไปออกไป
เออป้าบุญไฟบุญ มาเนี่ยเอาไป ไปไปไปเฮ้ยไป
บ่นบ่นเตะ <laughs> โอ้ยทั้งพี่ทั้งน้อง
เฮ้ยเฮ้ยมาถึงแล้ว ดีตัวเอาละ
ปิดประตูล็อกเรียบร้อยค่ะ กราบขอบพระคุณแม่ๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามน้องนะคะ กราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยค่ะ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะกราบสวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ครอบครัวตุลาด้วยนะคะ
มาดีใช่ไหม ดีแล้วมา มาดีไหม ดี